ฮัลโหลครับก็สวัสดีทุกคนอีกหนึ่งรอบนะครับสวัสดีครับ ก็นะครับอิ่มแล้วเนาะ ฮะยัง ก็ก็ขอบคุณทุกคนอีกรอบหนึ่งนะฮะที่ที่มาในวันนี้นะครับก็ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่บางคนก็มาไกลนะครับมาไกลมาจากกรุงเทพบ้างมาจากต่างจังหวัดด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็วันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเวลาเจอกันก็น้อยอยู่นะครับเพราะว่าเพราะว่าขนาดนักข่าวเองยังเข้าไปทำข่าวยากเลยอะไรอย่างนี้นะครับก็ก็ขอโทษด้วยนะครับแต่ก็แต่ก็ ยังดีเนาะ นะครับยังดีก็ที่มีวันนี้ได้นะครับก็ได้ใส่เปลี่ยนยูนิฟอร์มสักทีหนึ่งนะครับก็ อย่างนั้นแหละก็ขอบคุณขอบคุณมากจริงๆก็เดี๋ยวรอดูอนาคตข้างหน้าเนาะว่าจะเป็นยังไงจะมีเวลาว่างไหมรู้สึกว่าคุยกับอาจารย์แล้วก็ไม่มี <laughs> ชัดเจนนะครับก็เดี๋ยวมีเวลาก็จะรีบไป ไป หาหางานทำนะครับ รีบไปหางานทำไม่ต้องหางานให้นะฮะก็ตามนั้นก็เดี๋ยวมีปิดเทอมมีนาอีกทีนึงด้วยก็น่าจะได้เจอกันอีกอยู่นะครับอืม ฮะมี ต้องทำต้องจับรางวัลใช่ไหมฮะ จับรางวัล รางวัลเป็นอะไรครับ รางวัลเป็นลิตรเหรอ โอ้ย ครับ อ่า เอาลิตรมีด้วยเหรอ อ่าลิตรหาก่อนให้หน่อย
สีแดง
ก็จะจะฟาดปากอ่ะ
รางวัลแรกเป็นรางวัลหมวกสีแดงของลิศนะคะ
อ๋อตั้งแต่ปีใหม่ใช่ไหมฮะอ๋อ โอเคอ่ะ นะ เลขที่ออก สองหกสามครับ อ้าว อ้าวเหรออ๋อเดี๋ยวไปอ๋อเดี๋ยวค่อยมารับทีหลัง อ๋อ ผ้าพันคอนะต่อไปก็ไม่บอกกันก่อนเนาะว่าจำไม่ได้ ห้าสาม มันไม่มีใครรู้ด้วยหรอเขาจำไม่ได้ก็บอกอยู่ ต่อไป อันนี้น่าสนนี่น่าสน ฮะ สี่สี่หนึ่ง ไม่ใช่พูดเล่น สองเก้าสองครับอ่า เออ อ่าแค่คิดไปก่อนนะครับ สุดท้าย อันนี้
ไปรางวัลทองหนึ่งสลึง
ของลิศอยู่ไหนอ่ะ มีสัญลักษณ์ไหม หนึ่ง สองห้าหนึ่งครับ ไม่มีใครจำได้ครับ เดี๋ยวไปลุ้นเอาเหมือนเหมือนออกรางวัลไปแล้วก็ไปเรียงเบอร์เอานะฮะ มีอีกเหรอ โอ้ เอานั้นแหละอ่ะ เอานี่แหละมันอาจจะเป็นลิฟต์ก็ได้ โอ้ ไม่ใช่เลยนะ หนึ่งหกห้าครับ มีไหม ไม่มีก็จำไม่ได้ แล้วไปลุ้นเอานะครับเดี๋ยวอาประกาศในเว็บเนาะ อืม รางวัลที่เหลือค่ะ
ส่วนรางวัลที่เหลือเราจะประกาศเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวส่ง ขอบคุณลิศกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พูดขอบคุณแล้ว
ก็ ขอบคุณทำไม ยังไม่ทำอะไรให้เลย มารยาทดีเกิน
พี่ลิศเหนื่อยมาเยอะมากเลยค่ะนะคะ พี่ลิศกล่าวขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วกันสุดท้าย
ก็นะฮะก็ก็ ขอบคุณก็พูด สามสิบสามล้านรอบแล้วก็ ไม่ก็ก็ขอบคุณจริงๆที่มาวันนี้ก็ ก็บางคนอาจจะต้องนั่งรถกลับนั่งเครื่องกลับหรือว่าอะไรบางคนอาจจะอยู่นี่ต่อก่อนนะครับก็ ขอให้เดินทางดีๆขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับกลับไปแล้วก็มีบ๊ายบายครับ นะฮะก็ขอบคุณมากที่มาวันนี้ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับงานวันรับปริญญา ยี่สิบสองเจออยู่แล้วไองานแบบ แนวๆนี้อีกรอบก็งานรับปริญญานะฮะก็อย่าเพิ่งไปไหนนะ อ่าอย่าเพิ่งไปนะรออยู่นี่แหละนะฮะ <laughs> นะก็เดี๋ยวพี่ปอตกเครื่อง <laughs> นะฮะก็ขอบคุณทุกคนมากจริงวันนี้ก็บ๊ายบายกันเพียงเท่านี้นะจ๊ะครับขอบคุณมากครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณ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 ครับ